เรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของนักรบสปาร์ตัน สามร้อย คน เมื่อเดือนมิถุนายน สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาลกองทัพอันทรงพลังของเปอร์เซียข้ามช่องแคบดาดาแนลด้วยสะพานแพสองสะพานเพื่อรุกรานกรีกอย่างโหดเหี้ยมนักรบ ซึ่งนำโดยเซอร์ซีสกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เทอร์มอพิลีช่องเขาแคบบนชายฝั่งตะวันออกของกรีกซึ่งห่างจากเอเธนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ช่องเขานี้มีภูมิประเทศอันทรหดเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาหนาไม้และไหล่เขาสูงชัน พร้อมทั้งสภาพภูมิอากาศอันทารุณ ซึ่งหากฝนและแสงแดดแผดเผาคือเรื่องปกติในไม่ ช้าช่องเขากันดารยาว หกจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวดเร็วและง่ายดายที่สุดสำหรับการรุกจากที่ราบทีสซาลีเข้าสู่ภาคกลางของกรีกแห่งนี้จะกลายเป็นสมรภูมิของการศึกระดับมหากาพย์ซึ่งกินเวลาสามวันและต่อมาจะกลายเป็นตำนานที่ถูกจดจำในวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ ในฐานะตัวอย่างสำคัญของการยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคอันสูงชันยิ่งด้วยยอความหาญกล้าข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับการศึกที่เทอร์มอพิลีและสงครามระหว่างกรีกและเปอร์เซียโดยทั่วไปซึ่งเป็นที่ทราบกันมาจากฮิโรโดทุสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกซึ่งเขียนผลงานเมื่อช่วงห้าศตวรรษ รศก่อนคริสตกาลแหล่งที่มาอื่นๆรวมถึงไดโอโดรุสซิคูลุส นักประวัติศาสตร์ชาวซิซิลีซึ่งอ้างอิงบางส่วนของบันทึกของเขาจากศตวรรษที่หนึ่งร้อยก่อนคศจากอิโฟรุสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกจากยุคก่อนหน้าชาวกรีกโบราณพลูทาร์และทีเซียสแห่งเนดุสจอร์จแบโดกรันดีนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ผู้สำรวจภูมิลักษณ์ของช่องเขาแห่งนี้และอีกบางส่วนจากเอคิลุสนักเขียนสนโสกากันไม่มีบันทึกเกี่ยวกับมหาศึกครั้งนี้จากฝ่ายเปอร์เซียเหลือรอดอีก ทั้งสถิติมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงคลุมเครือเช่นจำนวนทหารในกองทัพขัด องค์เซอร์ซีสซึ่งยังเป็นประเด็นถกเถียงอย่างไม่รู้จบฮิโรโดทุสระบุว่ากษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้บังคับบัญชานักรบทั้งหมด สองจุดหก ล้านนายด้านซิโมดินิสผู้เป็นกวีและนักประวัติศาสตร์เช่นการบันทึกว่ากองทัพฝ่ายรุกรานมีทั้งหมด สี่ ล้านนายขณะเดียวกันทีเซียสระบุว่ากองกำลังดังกล่าวมีจำนวน แปดแสน ในส่วนงานวิชาการสมัยใหม่ซึ่งอ้างอิงจากศักยภาพและข้อจำกัดของการส่งกำลังบำรุงในสมัยนั้นประมาณว่าทัพของเปอร์เซียมีกำลังราว หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสน นายสิ่งหนึ่งที่แหล่งข้อมูลทั้งหมด เห็นพ้องต้องกันคือการรบครั้งนี้เกิดจากทั้งคอวอ หามแค้นและความทะเยอทะยานเนื่องเพราะเมื่อสิบปีก่อนหน้าดาริอุสพระบิดาของเซอร์ซีสพ่ายแพ้ต่อฝ่ายกรีกที่สมรภูมิทุ่งราบมาราธอนซึ่งหยุดยั้งการรุกรานกรีกโดยเปอร์เซียครั้งแรกได้โดยสำเร็จในการรุกรานครั้งใหม่นี้เซอร์ซีสมุ่งมั่นเอาคืนอย่างเต็มที่ด้วยการพิชิตอาณาบริเวณทั้งหมดของกรีกและขยายอาณาจักรของตนเองไปทางตะวันตก อุปสรรคที่ขัดขวางพระองค์ในฤดูร้อนปี สี่ร้อยแปดสิบ ก่อนคริสตกาลคือสันนิบาตพันธมิตรของเหล่านครรัฐของกรีกที่รวมตัวกันไม่บ่อยครั้งนักเนื่องจากมีความบาดหมาง ซึ่งกันและกันในยามปกติบางสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรนี้จำต้องยอมยุติความขัดแย้งระหว่างกันเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงกว่าจากเปอร์เซียเอเธนซึ่งสนับสนุนเมืองต่างๆของกรีการะเมื่อครั้งการลุกฮือของชาวไอโอเนียนต่อเปอร์เซียและปราบดาริอุสลงได้เมื่อ สี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้นำเมืองพันธมิตรรวมกับสปาร์ตาทีมิสโทเคลสนักการเมือง และขุนพลชาวเอเธนเป็นผู้นำก่อ หาระต่อต้านทางน้ำโดยการขวางทางกองเรือเปอร์เซียที่ช่องแคบอาร์ทิมิเซียมส่วนลีโอนิดัสกษัตริย์แห่งสปาร์ตาเป็นผู้บัญชาการกองทัพภาคพื้นดินที่เทอัมพิลีซึ่งประกอบด้วยองครักษ์หลวงสามร้อยคนจากนครรัฐของพระองค์เอง นันกรบเหล่านี้กลายเป็นเรื่องราวของหนังสือภาพยนตร์บทกวีและบทเพลงมากมายนับไม่ถ้วนเช่นภาพยนตร์เรื่องสามร้อยและทหารซึ่งไม่ได้รับการยกย่องเท่ากันนออีกรวม เจ็ดพัน นาย ซึ่งรวมถึงชาวโฟเซียน หนึ่งพัน นาย ชาวทิสเปียน เจ็ดร้อย นาย และชาวทีบัน สี่ร้อย นายลีโอนิดัสผู้มีอายุราว หกสิบ ชันษาขึ้นครองราชย์เมื่อราว สิบ ปีก่อนหน ห้าหลังคลีโอมีนิสผู้เป็นพระเชษฐาร่วมบิดาและกษัตริย์องค์ก่อนหน้าเสียชีวิตลงโดยไม่มีบุตรนักรบ spartan ทั้งสามร้อยนายคือนักรบหัวกะทิซึ่งพระองค์ทรงคัดเลือกด้วยตนเองทหารเหล่านี้ทุกนายต้องเป็นผู้มีทายาทเท่านั้นเนื่องจากพระองค์ทรงทราบว่าโอกาสที่พวกเขาจะรอดชีวิตจากการศึกก่อครั้งนี้มีเพียงน้อยนิด และต้องการมั่นใจว่าพวกเขาจะมีผู้สืบสกุลต่อไปพลูทาร์คเขียนบันทึกว่าเมื่อมีผู้ถามกษัตริย์ผู้นี้ก่อนการรบว่าลีโอนิดัส เพราะเหตุใดท่านจึงต่อสู้กับศัตรูมากมายเช่นนี้ด้วยคนเพียงเท่านี้ พระองค์ทรงตอบกลับว่าข้ามีคนพอแล้วเนื่องเพราะพวกเขาจะตายกองกำลังของเซอร์ซีสรุกผ่านธาราคีมาซิโดเนียและทิสซาลีอย่างง่ายดาย เนื่องจากผู้คนในบริเวณเหล่านี้ ต้องตื่นตระหนกและยอมจำนนโดยไม่ต่อสู้แต่เมื่อพระองค์เดินทางมาถึงเทอร์โมพิลีณกลางเดือนสิงหาคมกษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้กลับต้องพบกับการต่อต้านอย่างแข็งขันจากกองกำลังที่เตรียมพร้อมลีโอนิดัสวางแผนถุงกองกำลังเซอร์ซีสที่ช่องเขาแคบแห่งนี้ซึ่งภูมิประเทศที่ได้เปรียบสามารถเป็นตัวคูณกำลัง ตังให้กับกองทัพกรีกที่มีจำนวนด้อยกว่าเนื่องจากหุบเขาแคบจะจำกัด ไม่ให้กองทัพเปอร์เซียใช้ประโยชน์ จากกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่าหรือใช้ทหารม้าได้ในขณะเดียวกันกองเรือกรีกจะมุ่งไปกับการกับการพิชิตกองกำลังเปอร์เซียที่ช่องแคบเหนือเกาะยูเบียที่อยู่ใกล้กันได้ นั้นคือแผนแต่ลีโอนิดัสต้องกังวลใจเมื่อพระองค์มาถึงเทอร์มอพิลีและพบว่าเส้นทางอโนเฟียซึ่งเป็นเส้นทางภูเขาสามารถทำให้ฝ่ายรุกรานอ้อมผ่านตำแหน่งของเขาได้แต่มันช้าเกินไปสำหรับการเปลี่ยนยุทธศาสตร์เนื่องจากกองเรืออยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้วพระองค์จึงสั่งการให้นักรบชาวโฟเคียนคุ้มกันเส้นทางดังกล่าว ในขณะที่ชาวสปาร์ตันซ่อมแซมกำแพงที่ป้องกันบริเวณที่โล่งตรงกลางช่องเขาเซอร์ซีสตั้งค่ายใกล้กับเทอร์มอพิลีและรออยู่สี่วันพระองค์เชื่อว่ากองทัพกรีก จะถูกความกลัวครอบงำและถอยทัพเมื่อพวกเขาเห็นกองทัพอันทรงพลังของ เปอร์เซียตามที่พลูทาร์กบันทึกไว้พระองค์ส่งพลนำสารไปหาลีโอนิดัสเพื่อเกลี้ยกล่อมให้พระองค์ยอมวางอาวุธแต่กษัตริย์แห่งสปาร์ตาผู้นี้จากข้อมูลของพลูทาร์กทรงตอบกลับเพียงด้วยคำว่า เอ็ม โอ แอล โอ เอ็น เลยหรือมายึดพวกมันไปเสียสิเมื่อถึงวันที่ห้ากองกำลังเปอร์เซียเริ่มทำการโจมตี เป็นไปตามที่ลีโอนิดัส คาดความได้เปรียบด้านจำนวนของพวกเขาไม่มีประโยชน์ในพื้นที่คับแคบเช่นนี้แม้นักรบเหล่านี้มีทั้งความกล้าหาญและความทรหดมากเหลือพวกเขาก็มิได้ฝึกมาเพื่อการต่อสู้ในสภาพภูมิประเทศดังกล่าว และยังไม่มีอาวุธหนักดาบของชาติ วาวเปอร์เซียสั้นกว่าดาบของกรีก และโล่มีขนาดเล็กกว่าส่วนธนูและลูกศรนั้นก็ไม่สามารถเจาะโล่ที่ทนทานของฝ่ายป้องกันได้ กลับกันพื้นที่เช่นนี้เหมาะกับทหารกรีกซึ่งคุ้นชินกับการรบด้วยขบวนฟาลังซึ่งเหล่านักรบยืนชิดกันไล่ต่อไหลและหันกำแพงโล่เข้าหาข้าศึกสมรภูมิครั้งนี้คือโอกาสเหมาะเจาะเป็นพิเศษที่เหล่าชาวสปาร์ตาจะได้สาธิตฝีมือทางการรบของตนเองอันเป็นผลที่ทั้งชีวิตอุทิศทั้งร่างกายและวิญญาณให้กับกองทัพนักบกกรีกดันทหารของเซอร์ซีสกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าและความสูญเสียของฝ่ายเปอร์เซียมีมากขึ้น เรื่อยๆก่อนการรบวันแรกจบลงเซอร์ซีสรวมพลทหารที่เก่งที่สุดของพระองค์จำนวนหนึ่งหมื่นในชาวกรีกเรียกทหารหัวกะทิภายใต้ขุนนางนาม ฮีดานิสเหล่านี้ว่าอมุนเพราะดูเหมือนพวกเขาสามารถทดแทนความสูญเสียได้ โดยทันทีจนดูเหมือนว่าพวกเขามีจำนวนนับอนันทว่าแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถกำราบนักรบของกรีกลงอได้และจำต้องถอยทัพในไม่นานหลังจากนั้นมีคำร่ำลือว่าเซอร์ซีสซึ่งทอดพระเนตรการรบจากบัลลังก์ทองคำที่ตีนเขาใกล้ๆต้องกระโดดลุกจากที่ประทับหลายครั้งเนื่องเพราะกริ้วโกรธต่อความล้มเหลวของฝ่ายตนเองในวันต่อมาฝ่ายเปอร์เซียทำการโจมตีอย่างล้มเหลวอีกครั้งแต่เป็นในวันเดียวกันนั้น เองที่คนเลี้ยงแกะชาวกรีก ในบริเวณนั้นผู้ซึ่งชื่อจะกลายเป็น นอสัญลักษณ์แห่งการทรยศหักหลังในเวลาต่อมานามเอเฟลทิสบอกความลับของชัยชนะแก่เซอร์ซีส นั่นคือเส้นทางอโนเพียซึ่งทอดไปตามสันเขาและอ้อมไปทางด้านหลังที่มั่นของฝ่ายกรีกข้างปลายส่วนตะวันออกของเทอร์มอพิลีเพื่อแลกกับรางวัลก้อนงามเขาสัญญาว่าจะนำทางนักรบเปอร์เซียไปตามเส้นทางดังกล่าวจากคำของฮีโรโดทุสเซอร์ซีสส่งมอบหมาย ให้ให้ไฮดานิส และเหล่าองนุษทำการจู่โจมครั้งนี้พวกเขาออกเดินทางจากค่ายนาราวยามที่ตะเกียงถูกจุดและมุ่งหน้าเดินเท้าไปตามทางตลอดคืน ลีโอนิดัสทรงเรียกประชุมเหล่าแม่ทัพในกองเมื่อพระองค์ทรงทราบว่ากองกำลังของตนเองถูกล้อม ด้วยคำถามว่า นักรบกรีกควรถอยทัพหรือปักหลักสู้และแม้การป้องกันที่มั่นของฝ่ายตนเองจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พระองค์กลับตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่านักรบ spartan ทั้งสามร้อยคนและนักรบทีบานอีกจำนวนหนึ่งจะยืนหยัดสู้ต่อเกียรติยศและวินัยทางการทหารของพระองค์ทำให้การยอมจำนนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้สำหรับชาว spartan ทางเลือกเพียงสองอย่างของพวกเขาคือชัยชนะหรือความตายและจากคำเล่าของฮิโรโดทุสอีกหนึ่งสาเหตุเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้คือคำทำนายของธิดาพยากรณ์แห่งเดลฟีซึ่งกล่าวว่าอนาคตสองทางของสปาร์ตาคือเมือง จะถูกทำลายโดยเปอร์เซียหรือกษัตริย์ของนครรัฐแห่งนี้จะต้องสวรรคตลีโอนิดัสซึ่งทราบถึงคำทำนายดังกล่าวอาจเชื่อว่าการเสียสละตนเองจะช่วยเมืองของพระองค์ให้อยู่รอด ลีโอนิดัสสั่งให้กองเรือรีกที่ช่องแคบอาร์เทมิเซียมสละตำแหน่ง และให้กำลังพลบนภาคพื้นดินส่วนใหญ่ ถอนทัพจากสนามรบนักรบที่ยังหลงเหลืออยู่รับประทานอาหาร เพื่อรวบรวมกำลังจากประวัติศาสตร์ของดิโอโอรุสซิคูลุสพระองค์ตรัสด้วยความโตไลว่ากินมื้อเช้ากันให้อิ่มหนำเพราะคืนนี้เราจะกินมื้อเย็นกันในนรกเอโฟรุสและดิโอโดรุสซิคิรุสย้อนความว่าจากนั้นกษัตริย์ผู้นี้บุกจู่โจมค่ายพักแรมของฝ่ายเปอร์เซียด้วยความหาญกล้าและรวดเร็วแต่ข้อมูลจากฮิโรโดทุสกลับอธิบายการบุกเริ่มโดยฝ่ายเปอร์เซีย เซอร์ซิสมิได้เร่งรีบโจมตีเพราะไฮดรานิสต้องการเวลาเตรียมตัวให้พร้อมขุนศึกผู้นี้เทเหล้าบวงสรวง ให้ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอันเป็นสิ่งที่ชาวเปอร์เซียบูชาและรอจนถึงกลางช่วงเช้าก่อนจะเริ่มจู่โจม ลีโอนิดัสสละช่องเขาแคบซึ่งสามารถเป็นที่กำบังและวางตำแหน่งในพื้นที่โล่งซึ่งแม้จะปราศจากที่กำบังแต่มันก็ช่วยให้พระองค์สามารถจัดวางกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสังหารข้าศึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นักรบชาวกรีกซึ่งรู้ถึงจุดจบของตนเองดีต่อสู้อย่างบ้าคลั่งเมื่อหอกของพวกเขาหักทหารเหล่านี้ก็ชักดาบขึ้นสู้ต่อสุดท้ายพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลงการปะทะครั้งย่อยเกิดขึ้นรอบๆพระศพเหล่านักรบแห่งสปาร์ตาโจมตีและยันกองทัพเปอร์เซียไว้นานพอที่จะกู้พระกายาที่ไร้ชีวิตของกษัตริย์ของพวกเขาและถอยไปรวมกำลังกันใหม่ บนที่สูงหลังกำแพงป้องกันเมื่อเห็นว่าไฮดานิส และนักรบอามุนมาถึงผู้ที่ยังมีดาบป้องกัน ตนเองส่วนนักรบที่ไร้อาวุธสู้ต่อด้วยหมัดและฟันในท้ายที่สุดฝ่ายเปอร์เซียก็ทลายกำแพงลงได้สำเร็จและล้อมฝ่ายป้องกันก่อนจะใช้ธนูสังหารพวกเขาไปเรื่อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในระยะประชิดเซอร์ซิสทรงบัญชาให้นักรบทีบันที่รอดชีวิตถูกตีตราที่หน้าผากเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นทาสฮิโรโดทุสย้อนความว่าลีโอนิดัสถูกบาดพระเศียรและพระกายาของพระองค์ถูกเสียบตรึงพระศพของพระองค์และนักรบผู้วายชนถูกฝังที่สมรภูมิแห่งนี้ ห่อในกาลต่อมาอนุสาวรีย์หินรูปราชสีห์ถูกตั้งขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกไซโมนิดีสผู้เป็นนักกวีเขียนคำจารึกสั้นๆแด่ผู้พลีชีพว่าผู้ใดที่ผ่านมาจงบอกเหล่าสปาร์ตาเถิดว่า พวกเขาทำตามคำสัตย์ของตนแล้ว สี่สิบ ปีต่อมาหรือเมื่อ สี่ร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลพระบรมอัฐของลีโอนิดัสถูกส่งกลับไปที่สปาร์ตาสุสานของพระองค์ยังคงตั้งอยู่ใกล้กับเมืองสปาร์ตา ในยุคปัจจุบันหลังการปราชัยที่เทอร์มอพิลีชาวกรีกได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ที่ซาลามิสและพลาเทียที่ซึ่งพวกเขากำราบกองทัพเปอร์เซียวอได้อย่างเบ็ดเสร็จราชาผู้นี้และนักรบสปาร์ตาของพระองค์ส่งเสริมเกียรติภูมิของนครรัฐแห่งนี้และสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวกรีกทั้งมวลลุกที่สู้กับผู้รุกรานและเป็นดั่งที่ดิโอโดรุสซิคุลุสเขียน ดังนั้นพวกเขาคือเหล่าเดียวในประวัติศาสตร์ผู้ในยอ หามปราชัยกลับโด่งดังมากกว่าผู้ใดทั้งมวลที่กำชัยอย่างงดงามที่สุดเสียอีก